สวัสดีครับ ผมจิม วันนี้กลับมาใน The Company Man กันอีกแล้วนะครับผม <laughs> ทำไมเสียงจิมเป็นงั้นวะไม่ครับ พบกับ The Company Man ใน part ที่สองนะครับ กับบริษัทนรกนี้มันจะเป็นยังไง เฮ้ย มันเจอบอสคนใหม่หรือเปล่า เฮ้ย นายรู้ไหมฉันคือใครอะจิม ฉันคือประธานของ Good Water Good Water นี่คือชื่อบริษัทอะบริษัทบริษัทน้ำดีอะครับ บริษัทน้ำดีนะ เรากำลังจับตามองคุณอยู่ และเราคิดว่านายพร้อมที่จะ เอ่อทำ email training อะไรคือ email training วะคุณ Try to shoot the inter คือให้ให้ลองยิง ให้ลองยิงเอออีเมลใส่ไอ้คนนั้นน่ะไอ้คนข้างบนน่ะเด็กใหม่ข้างบน อุ้ย เราเอาคีย์บอร์ดมายิงปืน ยิงอีเมล ยิงคำด่าเหรอครับเนี่ย นี่ไงยิงได้แล้ว อะไรเนี่ย never get old คือไม่เคยแก่เลย มันคืออะไรวะหมายความว่าอะไร และนี่คือใบรับรองของคุณ ใบรับรองอะไรครับ เฮ้ย ใบรับรอง ก็คือ email blaster <laughs> ต้องมีใบรับรองด้วยแต่ฉันคิดว่า ฉันเชื่อว่าคุณน่าจะคิดออกส่วนที่เหลือคิดอะไรออกปะเฮ้ยเราได้ปืนมาแล้วครับเฮ้ยนี่เราเจอกับประธานบริษัทแล้วนะครับนี่ทำไมเขาเอาของมาให้เราล่ะ Chairman I wonder if he change อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันกังวลว่าถ้าท่านประธานอะไรสักอย่างหนึ่งนี่เอาขึ้นลิฟต์อีกแล้ว ลิฟต์แบบแซนด์วิชเข้า โอเค อย่างแน่นเลย อุ้ย ทุกอย่างดูดีขึ้นไปทางไหนครับเนี่ย ตอนนี้ Hey there dreamer ว่าไงนักฝัน ทำไมทุกคนเรียกฉันอย่างนั้นแหละ เออ ฉันได้ยินเกี่ยวกับวันแรกของคุณเหรอ คุณได้รับการเลื่อนตำแหน่งแล้วโดนใช่ไงโดนโดนเด้งออกไปชั้นล่างไงไม่เห็นเหรอครับเจ๊นะฮะขอบคุณอลิสอ่าเจ๊อลิสอย่างนั้นเหรอ อะไรนะ กาแฟเหรอ เดี๋ยว
La la la.
คุณควรขึ้นไปชั้นบนนะ คุณก็รู้อีธานเป็นยังไง และใครคืออีธานนะเฮ้ยเขาจะทำการอัปเดตแท็กของของเราเพื่อให้เราได้ไปที่แผนกเอ่อทรัพยากรมนุษย์อย่างนั้นนะอ๋อเราได้รับการเลื่อนขั้นแล้ว อ๋อ เธอไม่ได้บอก เออเนี่ยผมน่าจะแปลผิดเลยแหละ ผมมาเขาบอกว่าเราได้ได้เลื่อนขั้นเลยนะครับผม สวยเลย โอเค I just comfortable เฮ้ย มันเป็นทางออก ออกจากที่นี่ ทุกคนหนีไป <laughs> โอ้โห ได้ติดนานเลย I can't seem to read ออกไปไม่ได้แน่โอ้นี่ไงพนักงานเอ้ยนี่ไงนี่คือประธานนะครับผม chairman โต๊ะประธาน มีทั้งหมดสามคนแล้วก็บอสใหญ่อีกหนึ่งคนเฮ้ยร้านกาแฟปะเนี่ยที่เรามีตั๋วกาแฟครับคุณโซยไปเลยบัตร coffee ใช้เรียบร้อยแล้วครับผมอร่อยมากไปทางไหนไปไหนครับเนี่ยขึ้นลิฟต์เหรอขึ้นลิฟต์ไปด้วยครับเอาไม่ทันขึ้นไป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 ด้วยเราจะไปที่ Human Resource Let's go อืม Human Resource still smell like a fresher กินเหมือนเนื้อเหรอโอ้ยโอ้โหไม่ทันอีกแล้วไม่เอ้ยเดี๋ยวผมใส่ใส่ซับแล้วกันนะอันไหนที่ผมอ่านไม่ทันอ่ะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือทั้งหมด <laughs> ส่วนใหญ่แล้วคือทั้งหมดนี่ไงไอ้คนนี้ Welcome back ซี อี โอ ยินดีต้อนรับกลับไอ้เจ้า ซี อี โอ วิลเลียมบอกคุณเหรอดูเหมือนคุณจะหลงทางนะให้ฉันช่วยนายเข้าใจสถานการณ์นี้แล้วกันสถานการณ์อะไรครับเอาแล้วไปแล้วบอกให้บอกจะสอนไม่ใช่เหรอผมแปลผิดเหรอมันลงไปได้ไหมเนี่ยเย้ยแปลไม่ทันฟาดอ๋อปืนปืนเรามีแบบมี reload กระสุนด้วยเปียวเปียวเปียวอุ้ยแต่เหมือนปืนจะ damage เบากว่าหรือเปล่ารู้สึกอย่างนั้นเฮ้ยนี่ใครตัวใหม่เหรออุ้ยโอ้โหมันมันฟาดเราอุ้ยโอ้โหตัวนี้โหดหอยหอยชอบว่ะอุ้ยเอ้ยโอ้ยให้โอ้โหอย่าเข้ามายิงยิงฟาดหนียิงยิงโอ้โหจะตายแล้วเราเนี่ยจะตายแล้วเฮ้ยทุกคนดูแบบเคร่งขรึมกันหมดเลยเย้ยหอยผมกลับมาดีครับอุ้ยดิกชันนารีอะไรของคุณยิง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 เฮ้ยยะลาละเฮ้ยซดน้ำอือ กดกดอีอ้าวเราต้องขึ้นข้างบนเนี่ยนี่ไงได้แล้ว easy เราต้องกดสวิตช์โอเคแอดเรียบร้อยหมุนคันเร่ง อุ้ย ยิงกระดาษโอ้โหตัวนี้เปาะเปาะมากเลยครับ เฮ้ย ก็ยังไงอะยังไงอะอุ้ยลงลงไปโดนใบพัด เดี๋ยวต้องขึ้นข้างบนวะคุณ อ๋อต้องขึ้นอยู่ดีทางนี้เนี่ย หอยอะ อุ้ยมันตีสวนมันไม่ติดสตัน เออยิงแบบปืนกล มาคันโยก แอดเรียบร้อย ต้องไปทางไหนครับเนี่ยทางนี้ แล้วก็ไปทางขวา อึ๊บ อุ้ยกาแฟอีกแล้วซดเข้าให้ ผมใส่ซับเอาแล้วกันนะ เอาว่ะด้วยความรวดเร็ว อุ้ยลืมเห็นลืมเห็น ลงไปโดนตัด อี โอ้ <laughs> ไม่หักทุกอันจริงๆเลย I am the river baker ครับ นี่ไงอุ้ย เขาเรียกประสานกระสุนอุ้ย damage ปืนน่าจะเบากว่า อุ้ยอะไรอะ เฮ้ย <laughs> มันมุดมันมุดกระดาษ หักทุกอันเลยยิม มันมีอาเจยืนอยู่ตรงนั้นด้วยนะ กระโดดหลบกระโดดหลบ อุ้ยมาผิดทางโอ้โห ยาวเลย ยา โหลดไม่ถึงอีก เอ้ยอย่ารีบใจเย็น ตั้งสติเอาไว้สติ สติมา โอ้โห ใจเย็นใจเย็นใจเย็น คือผมรีบอะขอโทษทีแล้วกันนะ อืมโดดหลบแบบดิจิทัล ไปครับโอ้โหคนข้างหลังก็ทำงานอย่างขมักเขม้นกันเลยเดียว กาแฟ อุ้ย โอ้ย โอ้โหมัน <laughs> มันมันสนุกเหรอมันวิ่งไปทั่วเลยไอ้ไอ้กระโดดหยงหยง แล้วคนนี้เราเหมือนเราจะตีมันไม่ได้ แล้วเขาไปดำในเอกสารอุ้ย ก็มาดีครับ เอ๋ อุ้ย เออเราต้องรีบ เยอะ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 เออตีมันถอยหลังเอ้ยออกมาเรื่อยๆเลย ออกมาเรื่อยๆเลย ไปแล้ว พันโยกอีกแล้วเหรอ River Baker ต้องไปทางไหนครับเนี่ย ออกมาทางนี้ไม่ไม่มีอะไรเป็นที่พักเฉย เอ้ยนึกว่าจะไม่ถึง มนุษย์เออ เออโซยน้ำ สดชื่นจริงอุ้ย เอ้ยนี่ใครเนี่ย โอเค แอดหมุนทางนี้มีอะไรหรือเปล่า โอ้โห นี่มันกงจักร ม้าหมุน เราต้องขึ้นข้างบนว้าย กูตายกูแตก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  <laughs> แตกจริงโดนคอมโบแม่งเลย เอาดิยิงยิงยิง หอย ยิงตายไปซะ หอย ต่อด้วย โอ้โหลงมาล่วงหมดเลยนะครับ เย้ย เฮ้ยเลยโอ้โห เฮ้ย กูตายอุ้ยทำไมล่วงล่วงแล้วเราว้าไปตรงนี้เลยเหรอ ผมผมจะไม่กดแดนแล้วแม่งแดนมันอยู่อยู่เหนือการควบคุม มันมันควบคุมไม่ได้นะครับผม เราต้องขึ้นไปพักก่อนไหม ปึ๊บมา เราขึ้นทาง โอ้ นี่เราก็โดดมานี่เลยเย้ยโอ้ย เอามันยังมีอีกชั้นหนึ่งเหรอโอ้ยใจเย็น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 นะใจเย็นนะทุกคนแต่คนนะเดี๋ยวพึ่งนะ นี่นะชั้นสุดท้ายแล้วเออเออ โอ้เกือบตาย อย่า ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ สนุกมากนะครับ <laughs> โอ้อยู่บริษัทอย่างเงี้ยคุณยังจะสนุกได้ยังไงเนี่ยคุณต้องเป็นคนร่าเริงขนาดไหนครับเนี่ย โอเค อุ้ย ห้องบอสไหมเนี่ยห้องบอส เจอห้องบอสแบบอย่างไวเลย เฮ้ย smell กินเหมือนแบบปรินเตอร์เลยแต่ในนี้เนี่ย อะไรวะเนี่ย ไอกระดาษพวกนี้มันมาจากไหนเนี่ย ทำไมนายอยู่ในออฟฟิศของฉัน ด้วยความเคารพอย่างสูงมิสเตอร์อีวาน ผมไม่อยากทำความสะอาดสิ่งที่คุณทำยุ่งเหยิงอีกต่อไปแล้ว นาย เอ่อเอ็น อะไรวะเนี่ยแปลว่าอะไรผมก็ไม่ไม่ไม่ค่อยรู้ทราบได้ โอ้โหมันลงไปในบ่อน้ำโคลนครัก <laughs> วิ นี่เรายิงอุ้ยมันสอย เราต้องล่อมัน เฮ้ยเราจะยิงมันยังไงอะ อ้าวมันไปไหนแล้วเฮ้ย โอ้ยโอ้โหไอ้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 นี่มันเก่งไอ้นี่มันเก่ง มาว่าผมเอาจริงเลยนะคุณผมจะแบบ take เดียวผ่าน อือหืออือหือฟรีฟรีฟรีจัดจัดผมบอกเลยผม take เดียวจริงๆ ฟาดไม่ถึงอีก ตรงนี้ตรงนี้ โอเคมา เออ take เดียวบอกเลยผมเอาจริงแล้ว เอาจริงกว่านี้ไม่ไม่มีอีกแล้วว่ะแบบเข่งขรึมเกมเมอร์ มันมันพุ่งขึ้นสูง ก็มาดิครับ ไปไหนแล้ววะ อุ้ยเข่งขรึมเกมเมอร์ ฟาดฟาดฟาดทุบทุบตบตบฟาดฟาดทุบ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  มันลงไปในบ่อน้ำโคลนอย่างเงี้ย ก็มาดิครับ ฟาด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 ลงไปทีนึง ฟาดฟาดฟาด ฟาดรอเลย ฟาดรอเลยได้สองฮิตเท่านั้นคราวนี้มันจะพุ่งขึ้นสูงทะยานฟ้า รอข้างบนนี้มันน่าจะไม่โดนเรานะครับผมหรือเปล่าวะเฮ้ย เดี๋ยวจุก เฮ้ยโอ้โหเราอยู่ข้างใต้นี้ ไอ้เราจะปลอดภัยจากอีแวนดรอป เฮ้ย ไอหมอนี่ พอหรือยัง หมดแล้วไหม หมดแล้วเลยไหมฮึ มามาลงน้ำอีกแล้วมาตรงนี้เลย ฟาดรอเลยฟาดรอเลย อุ้ย คราวนี้มันขึ้นแบบแปลกๆมันขึ้นแบบฉับพลันกว่าเดิม มาดิครับ คราวนี้มันจะกลายเป็นลูกบอล เรารอบนนี้เลย เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยไม่โดนได้ไงวะนั่นดิ <laughs> ไม่โดนได้ไงเมื่อกี้ อ้าวแต่โดนเต็มเต็มเน้นเน้นน่าจะตายแล้วหรือเปล่า ตายแล้วครับ ฉันว่าฉันคงไม่มี ทางเลือกอื่นแล้วอ่ะเอาไป คูปองกาแฟของนาย โอ้ยโอ้โห easy peasy เหลือเกิน โอ้โหคุณคือแบบพอผมเอาจริงแล้วก็เห็นไหม take เดียวรู้เรื่องนะครับได้คูปองกาแฟมาเลย อย่างชอบเลยอร่อยเหาะจริง กาแฟมันคือหนึ่งเดียวในจิตใจที่สามารถทำให้เรามีชีวิตชีวาได้นะครับผม เฮ้ย ไม่เลวไม่เลว ถึงเวลาสำหรับบริเวณอื่นแล้วในอีเมลอาร์ต เฮ้ยเขาจะสอนคีย์บอร์ดให้เราใช้ได้ดีขึ้นนะครับ Swap Weapon เยี่ยมมากเลยจิม แล้วต่อไปเราก็ต้องไปยิงไอ้เด็กนั่นอีกแล้ววะทำไมผมต้องยิงเด็กนั่นด้วยอะคุณ เฮ้ยไปยิงแบบกระจายเหรอะ กระสุนหมด รอ reload กระสุน เฮ้ยลูกซองเหรอ อ๋อมันใช้สองนัดครับ โอ้โหชาร์จนานมากเปี้ยงโอ้โหเป็นลูกซอง เอาใบรับรอง damage ห้าเลยว่ะอันนี้โอ้โหแบบแรงมาก energy cost ใช้สองนะครับ บอกได้เลยว่ารุนแรงยิงทีแบบ เนื้อกระจาย น่าประทับใจดีมากจิม โอ้ยโหขอบคุณครับคุณ ประธานตีได้ไหมไม่ได้ด้วย อุ้ย วันหมดอีกอย่างหนึ่งจิม เอ่อการกระทำทุกอย่างนั้นเพื่อผลประโยชน์ของบริษัทเสมอนะจิม เอออ่ะครับผมอะอะไรก็ได้ครับขอแค่ กาแฟ โอเคลิปแซนด์วิชมาแล้ว นายซื้อ เราไป เอากาแฟป้าก่อนแล้วกันนะ ป้าครับขอกาแฟ ครั้งนี้เราอัพเป็น เลือดเพิ่มหนึ่งปะล่ะ อันนี้ดีกว่าว่ะคุณเพิ่มเลือดหนึ่งเลยเพราะเราเราจะถึกๆหน่อยเป็นแท้งอะไรงั้น ไปหาอลิสครับอลิส
Jim.
เจมอลิส
La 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 la.
<laughs> นายเหมือนนายต้องการ coffee โอ้โหถูกต้องเลยครับคุณอลิสคือแบบต้องการแบบต้องการมากๆเลย <laughs> ขอบคุณอลิสอือหือสดชื่น
La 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 la.
เออฉันแค่เบื่อการถูกบังคับเนี่ย ฉัน ฉันหายใจไม่ออกเลย
La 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 la.
อีแวนฮะ ถ้าเมื่อไหร่ที่ฉันได้เป็น ซี อี โอ แล้วก็ฉันจะเปลี่ยนที่นี่เลย
La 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 la.
ฉันรู้นายทำได้มันจะต้อง เยี่ยมมากแน่ๆ <laughs> ทำไมมันพูดเหมือนแบบไม่เชื่อเลยว่าอลิสฮะ เฮ้ยและนี่ก็คือ next step นะครับเราจะได้อัพอัพขั้นไปแล้วเป็นเลเวลสามนะครับ
La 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 la.
โอเค ขอให้โชคดีนะครับ
La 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 la.
และฉันชัวร์เลยว่านายนะเก่งแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่า
La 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 la.
เฮ้ยเอาว่ามีการชมกันด้วยคิดอะไรกันแล้วปะเนี่ย <laughs> โอ้ยเออมันออกไม่ได้เนี่ยว่ะ แล้วผมจะเดินมาตรงนี้ทำไมเนี่ย โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเอ่อ ตอนเป็นบอสบอสละ part แล้วกันนะใช่ไหมด่านละ part โอเคสำหรับวันนี้ก็ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับจิมมี่ด้วยนะครับผมเฮ้ยรีบมาแล้วแต่เรายังไม่ไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ อย่าลืมกินกาแฟกันนะครับผม เจอกันครับ บ๊ายบาย